อาจไม่เห็นได้ด้วยตาแต่รับ
มาม่าโอเครสพะแนงเนื้อ หอมเข้มข้น Eat Me More
ยังไม่ได้อ่านเหรอ
ยังอะ
ไม่ว่าง หรือว่าไม่กล้าอ่าน
ไม่ว่าง ขนาดนี้แล้ว ไม่มีอะไรที่เมย์ไม่กล้าแล้วล่ะ อุ้มล่ะ ดูไม่แปลกใจเลย รู้อยู่แล้วเหรอ ว่าเมย์เป็นเจ้าของที่นี่
ตอนที่ป่วย พี่โกคะยั้นคะยอให้อุ้มมาบำบัดที่นี่ บอกว่าครบวงจร แล้วคนอย่างพี่โกจะรู้จักที่นี่ได้ยังไง แต่อุ้มรู้ว่าพี่โกทำงานให้เมย์เพื่อชดใช้เรื่องที่ทำให้เมย์ตาบอด
ถ้าอุ้มรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว งั้นคงเป็นเมย์แล้วล่ะที่ต้องถามอุ้ม ว่าทำไมอุ้ม ถึงยังเลือกจะมาบำบัดที่นี่
เพราะอุ้มอยากรู้ว่าเมย์มีความสุขไหม อุ้มรู้แค่ว่าพี่ไอไม่มีความสุขเลยอุ้มมาที่นี่ มาแอบดูเมย์ให้พี่โกคอยดูเมย์ เมย์เองก็ดูไม่มีความสุขนี่
อุ้มไม่เข้าใจเลยอะ ทำไมทุกคนต้องซื่อสัตย์ต่ออุ้มขนาดนี้ ทั้งทั้งที่เมย์กับพี่ไอจะแอบเจอกันหรือว่าแอบคบกันก็ได้ ทำไมต้องยอมให้อุ้มขนาดนี้ด้วย
เพราะเมย์เคยสัญญากับไอ ว่าเมย์จะไม่ทำให้ไอเจ็บปวด ถ้าการที่เรารักกัน แล้วมันทำลายอุ้ม ไอจะมีความสุขได้ยังไงล่ะ
นั่นน่ะสิ แต่แปลกจัง ทุกอย่างเป็นไปตามอย่างที่อุ้มต้องการ อุ้มควรจะดีใจที่สุด แต่ทำไมอุ้มไม่มีความสุขเลย
แล้วความสุขของอุ้มคืออะไรล่ะ
รักมากพอที่จะปล่อยมือไหม อุ้มถามตัวเอง หลังจากอ่านนิยายเรื่องล่าสุดของพี่ไอจบ เรื่องที่เจ้าหญิงกับเจ้าชาย ต้องแยกจากกัน เพื่อไปทำหน้าที่ของตัวเอง ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ ขอโทษนะที่สปอยอ่ะ เมย์ไปอ่านต่อให้จบเถอะ แล้วเมย์จะรู้อุ้มต้องการอะไร
ยินดีต้อนรับ พิมพ์ ฉันแค่ช่วยแป้งคิดโปรโมชั่นน่ะ อยากได้ต้นไม้เหรอ เดี๋ยวฉันไปตามแป้งให้นะ
ไม่ต้องหรอก วันนี้ฉันมาหาคุณน่ะ ขอบคุณนะ ก็ขอบคุณนะที่ช่วยหาทนายให้ เมย์เก่งมากๆ ตอนนี้ฉันสบายใจเรื่องคดีขึ้นไปเยอะเลย
ไม่ได้จะมาขอบคุณแค่เรื่องนี้ใช่ไหม
ฉันยังรู้สึกคาใจอะ แต่ฉันอยากฟังจากปากคุณว่าทำไมคุณถึงเลือกแป้ง
คุณรู้ไหม ที่ฉันมาเป็นหมอดูอ่ะเพราะว่าฉันอยากรู้อนาคต ฉันนะไม่ชอบความไม่แน่นอน อย่างน้อยก็อยากรู้ว่าอนาคตตัวเองจะไปทางไหน แต่กับคุณ ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องรอไปถึงเมื่อไหร่กว่าจะได้ใจคุณ อนาคตของคุณจะมีฉันอยู่บ้างไหม แต่กับแป้ง ถึงตอนแรกฉันยังไม่ได้ชอบเขามาก แต่เขาทำให้ฉันไม่กังวลว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันต้องเลือกเสี่ยงกับใครสักคน ฉันอยากให้คนคนนั้นเป็นแป้ง
คุณกับแป้งเนี่ย เหมือนกันมากกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก ทำให้ฉันนึกถึงตอนที่โดนแป้งบอกเลิกเลย ตอนที่เขารู้ใจตัวเอง เขาก็พูดกับฉันตรงๆ แล้วก็ชัดเจนแบบนี้แหละ ฉันว่าคุณเจอคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะ
ฉันก็ขอให้คุณเจอคนที่ใช่เหมือนกันนะ
ขอบคุณนะ
อ้าวพิมพ์
ไงแป้ง
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
ก็เรียบร้อยดี วันนี้พิมพ์แค่มาขอบคุณแจนอะงั้นขอตัวนะ
ไว้เจอกัน มองอะไรเนี่ย
ก็เช็คดูว่ามีแววตา spark ไหม
ถ้าสปาร์กเนี่ยก็ไม่มาเป็นเด็กร้านคุณหรอกค่ะ เราเป็นเจ้าของร้านยังไงเนี่ย มอมเกินหู มอมมาก
มอมหมอ
อืม มอมหู
นี่แหละ
ไปเถอะ
นี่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  จะได้มองเหมือนกันไง นี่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 
หืม มอมใช่ไหมมอมใช่ไหมมอมใช่ไหม
ยา นี่นี่เอ้าไปไหน
เราไปคนเดียวเลยไม่เอา ไม่เอา
นี่
ไม่เอา
นี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะโอ๊ย พี่แกอาบน้ำใหม่แล้ว
นั่นให้อาบให้ไหม
ชุดขวาสิ แต่บอกส่งชุดนี้มาให้เลยนะ เขาบอกว่าอยากให้แต่งตัวดูเป็นทางการหน่อยแต่นี่เป็นงานเปิดตัวหนังสือพี่ไอนะ ไม่ต้องทำตามใจคนอื่นหรอก เลือกชุดที่พี่ชอบเถอะ ถ้าแกว่างั้นก็โอเค แล้วอยากได้อะไรเป็นของขวัญไหม นายอะ มีให้แกกับยายก็พอแล้ว ขอบคุณพี่ไอนะ เขาอยากเป็นน้องที่พี่รักมาตลอดเลยอะ ขอบคุณนะ ที่พี่ทำให้เขารู้ว่าการได้รับความรักมันดีแค่ไหน อยู่ๆก็มาอ้อนแปลกๆเขารักพี่ไอนะ เออเออเออรักเหมือนกันนั่นแหละ
เทือกเขาตลอดแนวขอบเขตแดนพันธิปุระสูงไม่สม่ำเสมอ จึงเป็นชัยภูมิที่ซ่อนอาณาจักรแห่งนี้ไว้จากผู้มาเยือนได้ ขณะเดียวกัน ก็ซ่อนสายตาที่โหยหา และโศกเศร้าของเจ้าหญิง ซึ่งเฝ้ามองคนรักของเธอ ค่อยๆจากไป ชั่ววูบที่ความเจ็บปวดก่อกินเลือดเนื้อ จนเหมือนหัวใจปริแตกเป็นชิ้นๆ เธอสงสัยว่า ถ้าตะโกนเรียกร้องเอาไว้ เจ้าชายจะกลับมาไหม แต่ความรัก กลับบอกว่าให้เธอปล่อยมือ เพราะเราสัญญากันแล้ว ว่าความรักของเรา จะไม่ทำให้ใครต้องเจ็บปวด
ยายดีใจด้วยนะ ขอให้ประสบความสำเร็จ นิยายขายดีเทน้ำเทท่าโด่งดังแล้วก็ให้พิมพ์ซ้ำหลายๆรอบเลยนะลูกนะ
สาธุ คนสวยอวยพรแบบเนี้ยต้องเป็นจริงแง่ๆเลย
เสร็จแล้วค่ะ
เซ็นให้เขาด้วยนะ เผื่อดังขึ้นมา เขาจะได้ไปขาย แกก็เวอร์จริงๆ ไม่เห็นจะเวอร์เลยพี่ให้ดูสิ แฟนหนังสือพี่มาหาตั้งเยอะ
อืม
วันนี้คงเป็นวันที่พี่มีความสุขมากที่สุด อ่ะ ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ
นิยายสนุกมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ชอบพี่มากเลยค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นิยายสนุกมากเลยค่ะ แต่ฉันคิดว่า คุณควรเปลี่ยนตอนจบนะคะ ฉันอยากให้จบแบบแฮปปี้อ่ะ คุณนะคะ
อย่าทำอะไรวู่วามนะลูกใจเย็นๆ
เมื่อกี้พูดว่ายังไงนะ
ตอนจบมันเศร้าไปอ่ะ ขอเปลี่ยนได้ไหม
คงเปลี่ยนไม่ทันแล้วแหละ เขียนเรื่องใหม่เลยแล้วกัน อยากจบแบบไหนก็ตามใจ เพราะอุ้มก็อยากเห็นนักเขียนมีความสุขจริงๆสักที ขอโทษนะพี่ไอ ที่บังคับให้พี่ต้องเลือก ที่ผ่านมา อุ้มได้รับความรักจากพี่มามากพอแล้ว ถึงเวลาที่อุ้มจะคืนความรักให้พี่บ้าง ทำตามหัวใจตัวเองเถอะนะพี่ไอ
ถ้านี่เป็นในนิยาย ตอนนี้คงเป็นตอนที่เจ้าหญิงและเจ้าชายกำลังจูบกัน
ดีใจจัง ที่ตรงนี้มีทั้งเจ้าหญิงและเจ้าหญิง
ขอให้โชคชะตาช่วยดลบัน